ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวานะครับนะเอาละนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับ อาจารย์ก็รู้สึกชื่นใจและกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เอาละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะดาวประจำตัวในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับนะก็ต้องบอกว่า ท่านนะครับนะก็จะย้ายนะครับเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับในวันที่สามเนาะวันศุกร์ที่สามนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีนะก็หมายถึงว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับตัวเราเองก็อยู่ในช่วงของเอ่อยังภพมรณะอยู่นะนั่นก็หมายถึงว่าทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังอยู่ในจุดที่เสี่ยงนะครับในบางสิ่งบางอย่างนะเวลาตนุมรณะเนี่ยชอบทำอะไรที่เสี่ยงหรือทำอะไรที่ทำให้ตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนนะยังไงก็อยากจะนะครับให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็นะครับพยายามอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือเกินตัวนะครับนะเอาละนะครับหลังจากตอนที่ย้ายเข้าไปในราศีนะครับมังกรเนี่ยนะครับในวันศุกร์นะครับก็ยังคงที่จะเสวยโจโรฤกษ์อยู่นะครับโจโรฤกษ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะให้ถูกโฉลกนะครับก็คือตัวของเราเองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่วางแผนนะครับนะคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะแต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดีหลังจากตัวที่ตนุรักของเราเองเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนั่นหมายความว่าตัวเราเองจะเป็นช่วงที่เราจะทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละท่านณตอนนั้นนะครับมีโครงการมีโปรเจกต์หรือคิดอ่านการอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็แล้วแต่มีแนวโน้มมีทิศทางนะครับนะที่จะดีขึ้นก็ถือว่าดีนะครับนะก็เวลาตนุสุภาก็ขอให้ตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะขยันขันแข็งนะครับแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีๆนะศึกษาหาความรู้ลักษณะต่างๆจะให้คุณกับตัวเองนะครับในสายงานสายอาชีพของตัวเองนะครับและเข้าหาใครก็ให้อ่อนน้อมถ่อมตนจะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระจันทร์กันนิดนึง นะครับดาวพระจันทร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหชาติหรือเป็นดาวเจ้าเรือนการติดต่อนะครับในช่วงนะครับของวันจันทร์นะครับวันอังคารและก็วันพุธนะครับตัวเราเองยังอยู่ในราศีกันแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายถึงว่าชาวราศีพฤษภก็จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มากเข้าหาคนได้ดีนะครับนะขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์ในลักษณะต่างๆถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาหลังจากนั้น นะครับนะก็จะเข้าไปอยู่ในราศีตุลตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าเข้าอยู่ในเรือนของอรินะนะครับในช่วงของวันพุธเหมือนกันเวลาตีสามนะครับนะเอ่อสามสิบเอ็ดนาทีนะครับนะ ก็จะเป็นจุดที่ตัวเราเองนะครับเข้าไปอยู่ในภพอริและและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับไปจนถึงนะครับพุธพฤหัสไปจนถึงวันศุกร์นะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับนะถึงจะย้ายราศีก็ต้องบอกว่าตอนที่อยู่ในภพของอรินะครับก็ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าไปบริการ take care นะครับหรือเข้าไปขันอาสาทำบางเรื่องบางราวนะถึงจะทำให้เราเกิดนะครับสิ่งที่ดีงามกับตัวเราเองแต่พยายามนะเวลาดาวพระจันทร์เข้าอริเนี่ยบางครั้งจะเป็นช่วงที่เราหัวร้อนนะครับนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะเราดูดวงแล้วเรารู้ดวงแล้วก็คุมอารมณ์คุมสติก็จะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับนะดาวพระจันทร์ก็จะได้ตำแหน่งนิดนะครับแล้วก็เล็งลัคนานะแต่ก็ต้องบอกว่านะครับจะเข้าไปนะครับนะเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีในราศีพิจิกก็คือในช่วงของวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับนะเล็งลัคนาจะเล็งลัคนาก็จะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะครับจะไปหาใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับนะครับเป็นอย่างดีในลักษณะต่างๆก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะก็จะมีแค่ตอนที่อยู่ในราศีตุลเท่านั้นเองที่เราจะรู้สึกว่ามันจะเครียดๆนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยนะครับนะในช่วงของสัปดาห์นี้ท่านไม่ได้ย้ายราศีอะไรนะครับนะท่านก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับในราศี พิจิกนะครับก็คือในช่วงของ วันจันทร์นะเสวยราชาฤกษ์วันอังคารเสวยราชาฤกษ์นะครับแต่วันพุธวันพฤหัสเสวยราชาฤกษ์และเข้านวางปลูกเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันที่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เราจะเข้าสมโนแห่งฤกษ์นะครับก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความชำนาญการพิเศษเป็นฤกษ์ใจดีเป็นฤกษ์นักบวชนะครับนะเป็นฤกษ์ใจบุญลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับเเวลาจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับนะให้เข้าหาคนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจคนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทนะเพราะพันธุเนี่ยเปรียบเหมือนญาติเหมือนพี่น้องนะครับก็ตัวเราเองเนี่ยจะเข้าไปยุ่งยุ่งเกี่ยวเรื่องประมาณนี้นะครับและเล็งลัคนาลักษณะนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเป็นภพดีเรือนดีอยู่นะพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็ตัวเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงนะครับนะก็ลองปรึกษาคนสนิทคนใกล้ชิดญาติพี่น้องคนในครอบครัวลักษณะต่างๆนะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวอังคารกันนิดนึงดาวอังคารในสัปดาห์นี้นะครับท่านเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับแต่ว่าท่านจะย้ายราศีไปในราศีพิจิกเนี่ยในวันศุกร์ที่สี่นะครับนะเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับนั่นก็หมายความว่าก่อนที่ท่านจะย้ายไปท่านยังอยู่ในราศีตุลและก็ยังคงได้ตำแหน่งนะครับนะเขาเรียกอุดมเกณฑ์นะครับนะก็ต้องบอกว่า เออ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแปลว่าเราต้องต่อสู้ <laughs> นะครับหน่อยเอ่อต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นมานะมันก็จะเหน็ดเหนื่อยแหละแต่ว่าการเหน็ดเหนื่อยตรงนี้มันมันมันให้ผลดีตรงที่ว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นหมายถึงว่าการแข่งขันการทำนู่นทำนี่อะไรของเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้อยู่นะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากย้ายเป็นเกษตรเนี่ยจะให้คุณมากกว่านะครับก็ต้องว่าในช่วงของวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เนี่ย นะครับก็ยังเป็นจุดที่เรายังต้องระมัดระวังนะครับนะกับคนใกล้ชิดคนสนิทเพื่อนฝูงพี่น้องผู้ค้าคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อยู่ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าตัวของเราเองเนี่ยยังมีเรื่องที่มันยังคุกคักคุกคักอยู่ <laughs> นะครับนะแต่หลังจากนั้นนะครับนะในช่วงที่ย้ายเข้าไปอยู่ในราศี พิจิกแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหอันเนี้ยสำหรับท่านใดที่เป็นโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับหรือท่านเองที่กำลังหาหุ้นส่วนคู่สัญญาลักษณะต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เรารู้สึกว่าโอเคนะครับมาช่วยงานกันในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วล่ะนะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านจะเอ่อเสวยสมโนฤกษ์นะครับตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เลยและท่านจะย้ายราศีนะครับไปราศีธนูเนี่ยนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับในวันเสาร์นะนะครับก็ถ้าว่าหลังจากเข้าวันเสาร์เนี่ยจะเสวยทลิโทแห่งฤกษ์ทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ทลิโทเนี่ยเป็นฤกษ์ที่เข้าหาผู้คนนะเขาเรียกเป็นฤกษ์ขอขอลักษณะต่างๆนะถึงจะให้คุณกับดวงชะตาเอาละเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง คือดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ท่านดาวเป็นดาวเจ้าเรือนการลงทุนปุตตะ บุตรบริวารนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกก็ถือว่ายังให้คุณกับดวงชะตานะให้คุณในลักษณะการมีปฏิสัมพันธ์ลักษณะต่างๆอย่างนี้ดีแต่หลังจากที่ย้ายไปในราศีธนูต้องระมัดระวังแล้วนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะก็เกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองลักษณะต่างๆแล้วระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะครับนะ <laughs> นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงนะครับนะก็ให้เรามีสติเกี่ยวเรื่องของ คำพูดคำจาได้หน่อยนะครับนะเพราะว่าบางทีเราพูดอะไรไปเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เราพูดหนึ่งอย่างเขาคิดไปอีกหนึ่งอย่างก็จะทำให้มีปัญหารวมทั้งบุตรบริวารลูกน้องนะครับนะก็ช่วงนี้ก็ยังยังยังหงุดหงิดอยู่ยังทำให้เราหงุดหงิดอยู่นะครับเพราะว่าปุตตะตกมรณะและลักษณะประมาณนี้เนี่ยมันหมายความว่าเอ่อเราอาจจะมีปัญหา นะครับนะกับบุตรหลานหรือลูกหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องเนี่ยสั่งการอะไรยังไงไปเนี่ยมันไม่ได้ดังใจนะครับนะก็ขอให้นะครับมีสตินะครับนะก็จะทำให้ผ่านพ้นไปได้และเวลาดาวพระพุธตกมรณะแน่ๆเลยผมจะเตือนเสมอเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจาเนาะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับนะท่านก็ขึ้นไปอยู่ ในราศีกุมปกติอยู่แล้วเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง เอ่อเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับนะองค์เกณฑ์ก็คือมีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆถือว่าดีนะนะครับส่วนดาวพระเสาร์เองนะครับในในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ยังเป็นจุดนะครับที่ ท่านท่านอยู่ของท่านนะแต่เริ่มมีเพื่อนเข้ามาหาแล้วเริ่มมีดาวพระศุกร์มาเป็นเพื่อนแล้วนะครับนะก็ดาวพระศุกร์เองเนี่ยจะเริ่มมาเป็นเพื่อนก็คือในวันศุกร์ที่สามนะครับก็ทีนี้เนี่ย ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เขาเป็นดาวเสี้ยนศัตรูกันนะครับนะก็ทีนี้ต้องอยู่ที่ว่า ทักษะเป็นยังไงถ้าทักษะไม่ค่อยดีนะครับก็จะส่งผล นะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใต้บังคับผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะมีทิศทางหรือมีอะไรยังไงที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับหรืออาจจะทำให้เราอึดอัดหรือลำบากใจนะแต่ก็โดยทั่วๆไปแล้วก็ตามภพเรือนแล้วเนี่ยยังไงก็แล้วแต่สุภะเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองยังมีฝีมือตัวเราเองยังทำอะไรยังไงได้อยู่นะครับนะก็ ทีเนี้ยดาวที่เข้ามาก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วนะครับนะว่าดาวที่เข้ามากระทบเนี่ยมาจากภพไหนเรือนไหนนะครับอาจจะทำผลไม่ดีให้กับเราก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นภพดีเรือนดีเนี่ยอย่างเช่นเป็นเดชศรีมนตรีก็มีเกณฑ์ที่ตัวเราเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะเพราะดาวพระศุกร์คือตัวเราเองตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตรอย่างเงี้ยถือว่าให้คุณกระโดนชะตาแต่ถ้าเป็นการเล็กที่นี่ยุ่งยุ่งนะฮะยุ่งยุ่งเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเรามองในจุดเนี้ยภพเรือนมาดีแล้วนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงก็เท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะ มาทับลัคนาเลยนะก็ถือว่าดีเลยนะครับก็ตอนนี้ก็มีดาวที่เล็งกันมาหลายๆดวงเนี่ยก็เป็นมาจากภพเรือนดีนะครับก็ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องที่มันโอเคเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะเอาละนะครับส่วนดาวพระเกตุเองท่านก็ได้ตำแหน่งเทวีฤกษ์นะครับทั้งสัปดาห์เลยก็ อยู่ในภพของยังคงอยู่นะครับนะ ในราศีเมถุนก็ยังอยู่ในภพของการเงินอยู่นะครับก็ก็ในช่วงของที่ดาวพุธเนี่ยเดินไปตกมรณะในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนิดนึงนะครับนะแต่ก่อนหน้านั้นท่านก็กระตุ้นให้การเงินการทองดีนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็ สรุปนิดนึงนะครับนะก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภก็จะดี นะครับไปจนถึงวันศุกร์นะหลังจากนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแล้วนะครับส่วนในเรือนของคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองจะเป็นเกษตรตาธิบดีนะครับนะในวันเสาร์นะครับก็ เรื่องความรักเรื่องอะไรจะสดใสขึ้นจะดีขึ้นนะครับหลังจากวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับได้ตำแหน่งโอเคอันนี้ถือว่าดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภคิดอ่านกันอะไรก็ถือว่าโอเคก็ถือว่านะครับดีการงานผ่านนะครับส่วนในเรื่องของการเงินความรักก็ดีครึ่งหนึ่งนะครับเสียครึ่งหนึ่งก็ให้ระมัดระวังนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดประการใดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับและท่านใดถูกใจก็สามารถนะครับนะสนับสนุนช่องของอาจารย์จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับนะยังไงก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระนะครับผมเกตก้าดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ